เช็คสิทธิ์ด่วนนะครับสำหรับโครงการธกส.พักหนี้เกษตรกร 3 ปีนะฮะล่าสุดเนี่ยทางธกส.ครับก็ มีนะมาตรการนะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะนำเสนอเข้าไปให้กับทางครม.เนี่ยเขาพินิจพิจารณาครับเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรตามที่ทาง รัฐบาลคุณเศรษฐานะครับเข้ามาบริหารประเทศนะครับกับโครงการพักหนี้เกษตรกรนะครับล่าสุดนะทาง คุณฉัตรชัยนะครับก็ได้กล่าวเขาว่ามาตรการพักหนี้รอบใหม่เนี่ยจะไม่เหมือนกับในรอบที่ผ่านมาในรอบ9ปีที่ผ่านมานะครับ แต่จะเป็นทำมาตรการนะบน2เรื่องด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของการลดภาระหนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของตัวศักยภาพของเกษตรกร นะครับในส่วนของการลดภาระหนี้ครับก็จะทำการพักหนี้นะทั้งส่วนของเงินต้นแล้วก็เงินดอกนะครับให้เกษตรกรทันทีเนี่ย3ปีนะครับส่วนภาระหนี้ที่รัฐบาลเนี่ยก็จะมีการชดเชยให้กับทางธกส.แทนนะครับและในด้านเรื่องของการฟื้นฟูครับก็จะมีการมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับโดยการปรับวิธีการทำเกษตรให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะฮะส่งเสริมในเรื่องของการตลาดและก็เรื่องของวิธีการขายครับกรณีที่มีการเพาะปลูกก็ต้องรู้ครับว่าตลาดเนี่ยต้องการอะไรและก็ทำไปเพื่อขายใครเนาะนะครับเราไม่ได้เป็น ผลิตแล้วก็ยังไม่รู้ที่ขายนะครับก็จะกลายเป็นว่าต้องรู้ที่ขายนะครับทั้งนี้ครับรัฐบาลนะครับตั้งใจนะครับให้กับธกส.เนี่ย ไปทำมาตรการพักหนี้รอบใหม่นะครับในให้รอบด้านนะครับโดยปิดจุดอ่อนมาตรการในอดีตที่ผ่านมาครับโดยตอบโจทย์3ประเด็นด้วยกันคือนะครับ1ก็คือลดภาระนะครับ2เพิ่มศักยภาพครับ3ก็คือระมัดระวังเรื่องของการเสียวินัยในการชำระหนี้นะครับหลังจากการพ้น ระยะเวลาของมาตรการพักหนี้ไปแล้วนะครับปัจจุบันครับธกส.เองครับก็มีลูกหนี้อยู่สักประมาณ 3.9 ล้านรายนะครับคิดเป็นมูลหนี้นะครับมูลหนี้สินเชื่อเนี่ยอยู่ที่ 1.4 ล้านล้านบาทนะครับส่วนลูกหนี้รายได้ก็จะเข้าเกณฑ์นะครับสินเชื่อต่อรายได้เท่าไหร่นั้นก็จะเสนอให้กับทางครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ครับในส่วนของการที่พัฒนา แล้วก็พินิจพิจารณาว่าใครจะเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์นะครับทางคุณจักรชัยครับก็ได้กล่าวนะครับว่าการพักหนี้รอบใหม่ครับจะแตกต่างจากที่ผ่านมาครับที่ลูกหนี้ครับจะได้สิทธิ์ทันทีโดยอัตโนมัติ นะครับโดยไม่ได้ต้องดำเนินการอะไรใดๆทั้งสิ้นคือในอดีตใครเป็นลูกหนี้อยู่แล้วคุณก็ได้สิทธิ์นั้นทันทีสิทธิ์นี้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ แต่ครั้งนี้ครับลูกหนี้ครับ ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเนาะจะต้องมีการแสดงตัวตนหรือยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันตัว BAAC Mobile นะครับเพื่อให้ทางธนาคารเนี่ยสามารถติดตามสถานะลูกหนี้ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เข้าโครงการแล้วหายไปนะครับธนาคารก็จะประเมินสถานะของลูกหนี้นะครับพร้อมกับกำหนดแนวทางช่วยเหลือนะครับแต่ละรายนะที่มีความแตกต่างกันตามความสามารถของลูกหนี้นะครับการพักหนี้รอบใหม่ครับจะมาเป็นแพ็กเกจนะครับทั้งให้ทั้งเรื่องของตัวสิทธิประโยชน์นะครับรวมถึงให้ตัวสินเชื่อเพื่อเติมให้กับลูกหนี้ที่ต้องการเงินทุนเพิ่มนะครับแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องเพื่อการฟื้นฟูนะครับไม่ให้ไปเป็นหนี้นอกระบบนะครับเพราะฉะนั้นครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับสาระสำคัญที่เขาจะนำไปเสนอก็คือว่า ในอดีตนะครับใครที่เป็นหนี้อยู่ท่านก็ได้สิทธิ์ในการพักหนี้ทันทีนะครับแต่ในเฟสนี้ครับท่านต้องมีการยืนยันตัวตนเพื่อเช็คสิทธิ์นะครับทางธกส.เองนะครับเขาก็จะได้นะครับติดตามนะครับประเมินผลต่างๆด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะอย่าลืมนะแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยครับรวมถึงกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับช่อง Taokaemai ไว้นะครับจะได้ติดตามข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับของทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับเรียนรู้ที่การเรื่องของการทำการตลาดนะครับ มีธุรกิจน่าลงทุนน่าสนใจก็จะมาแนะนำให้กับทุกท่านนะครับรวมถึงนะช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆในยุคปัจจุบันครับวันนี้ลาแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ